บอ
ใช่ไหมลูก
เห็ดเห็ดมามีก็ไปเก็บมานะคะ เห็ดเห็ด เห็ด เก็บมาจากกระป๋อง
มาส่งมินจ้ะ
โอ้
มา
เปรี้ยว
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะหม่ามีก็ได้ไก่บ้านมาหนึ่งตัวนะจ๊ะ Fresh Kampong chicken หม่ามีก็จะมาทำต้มยำไก่ ต้มยำไก่บ้านเนาะนี่ มีเห็ดค่ะ เห็ดเก็บมาจากกระป๋องนะคะ <laughs> โอเคเราไปทำกันเลยจ้า ถ่าย ไม่ต้องซูมแล้วแหละ โอเค น้ำมามีก็พร้อมแล้วนะคะ น้ำมามีก็พร้อมแล้วเดือดแล้ว ทำกันเลยค่ะ รากผักชี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูด หอม ก็จะใส่มะขามเปียกลงไปนะคะ เพิ่มความแซ่บ โอ้จะแซ่บเกินไปนะ เปรี้ยวมากเลยเนาะหอม มะขามเปียกจ้า มะเขือ ก็จะใส่ไก่ลงไปเลย นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดือด เดี๋ยวมามีจะมาปรุงรสตามชอบใจค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันตอนไก่สุกนะคะ ว้าว น่าทานไหมคะทุกคนจ๋า โอ้ แล้วแต่มามีจะใส่ เห็ดค่ะ เห็ดนางฟ้า เอาตอนใหญ่ๆไปเลย แล้วก็เห็ดฟางนะคะ เก็บมาเหมือนกันนะคะ เก็บมาจากกระป๋อง <laughs> ไปเก็บมาจากกระป๋องเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เวลาเราจะกินนะคะ เราค่อยปรุงเครื่องเอาค่ะ โอเค สิบนาทีพร้อมเสิร์ฟจ้า จัดโต๊ะเลยนะคะ ที่รัก โอ้ ไป กินข้าวกันค่ะ
Amazing, amazing.
เดี๋ยวเราก็ปรุงเครื่องเลยนะคะ จะเอาแบบรสชาติแบบไหน โอเค มามีก็จะปรุงเครื่องใส่พริกป่นอันนี้ น้ำปลานะคะ นิดนึง น้ำมะนาว มันเปรี้ยวแล้วค่ะ มันมีใส่มะขามเปียกไปแล้วนะคะ ไม่ต้องเปรี้ยวเยอะ เดี๋ยวขี้แตก ป่น โอเคจ้า โอเค สวัสดีจ้าทุกคน มาค่ะ ต้มยำไก่บ้าน กินเลยที่รักกินเลยเด็กๆ ก่อนอื่นนะ yes ก่อนอื่นนะคะมาม่าต้องขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ Mommy May Yummy มาม่าต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยจ้า
So big eh.
Mama saw me.
มาค่ะมาจ้ามาจ้าทุกคนมากินข้าว ซอฟ
But but I, I, I like this one not cut one. The whole whole piece one.
Yeah.
Wow.
Why?
You eat already I got the sound.
แซ่บบอแซ่บ
The starting of the video.
อร่อย
I
Mama coming to me.
ลูกสาวล่ะเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเมื่อกี้นี่จ้ะ
Cookie will come to me.
วันนี้มีอย่างเดียวนะคะ ต้มยำ
Monday Monday if I never work ah, we go and buy Texas again.
Yay!
Yes.
Hey, J J J, I don't trust you eh.
I know lah. Never mind, he fall down, crack the shell, it's okay.
But I, I, I think we need to go there and buy eh.
Huh?
Very long queue one eh.
Bo pian eh, because why not?
And
Because ah no no uh delivery eh, only dine in or take away eh.
the tech. Walao, the
Oh really ah?
You get my phone, you see, you check the Singpost, twelve dollar five piece chicken eh.
Te- Texas, the fries so dry, man.
เอา ใส่เลยเหรอ
Then took the then then take the uh, fries lah.
นะ
Buy the cheese fries lah. Huh, my love.
No, I mean you can change what. They come with the fries. You can change to with potato mah.
Milo, are you going to jump or are you gonna stand there? Because I want to eat.
สองปีแล้วนะคะ ไม่ได้กินเห็ดฟาง สองปีกว่า
You like to walk backwards.
He's gonna come to me again.
No choice.
What you mean no choice?
Okay, don't make him fall lah, please.
เห็ดกระป๋องมันก็ไม่เหมือนกับเห็ดเห็ด
Bye bye.
เห็ดสด
Boy.
เนี่ยอันนี้ก็โอเคอ่ะต้องโอเคอ่ะเห็นนี่เหรอ
หาซื้อไม่ได้เลยเห็ดสด เห็ดเห็ดฟางอะค่ะ
Where got fresh mushroom in Singapore sia?
ไม่รู้ที่ คนมาอ่ะ
Have ah? Have ah?
Bro.
So big one.
This not fresh one?
No, no packet.
Sometimes have sometimes not have.
Better.
But very expensive eh.
Of course, man.
ไม่ใช่หรอกบางทีเราไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาส่งของตอนไหนไง เราไป
That means you never not never go often enough.
That time I buy ah, one packet ten dollar.
So expensive.
But Golden Mountain very expensive one ah. Nasi
It's called it's called Golden Mount for a reason.
Local food.
Yeah.
โอ้ที่ไหนก็เหมือนกันแหละป้าของเขาเอาเข้ามา
Yeah.
เดี๋ยวนี้ก็ยิ่งยาก ยิ่งแพงขึ้น
Where got two drumstick?
Yes.
Where is special?
I only like to eat fried chicken.
เป็นยังไงลูกวันนี้ไปโรงเรียนโอเคไหมโอเคไหมคะ
Today I I've uh I lost my clay. Teacher have to give me another one and then I have to restart everything.
What colour is it?
Why?
Your old clay.
Hmm?
Your old clay what colour? Green ah?
My old clay was pink.
How can lost?
And then
แล้วต่อไปเราต้องต้มสองตัว
you know then my teacher give me the new clay, you know what colour?
เต่าน้อยผู้น่ารักออกกล้องอีกแล้ว
ดูข้าวมันสวยดีอ่ะเนี่ย
Yes.
อร่อยดีอ่ะ
ลูกภาษาลูกภาษาไมโลเนี่ย ตัวนี้ชื่อไมโลนะคะเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งโอนติน
She always pretty.
โอ้ตัวตัวตัวนั้นเอามาไม่ได้เลยค่ะ เอามาวางโอ้โหเขาเดินทั่วโต๊ะเนี่ย ลงไปในถ้วยเลย ต้มยำ
Mm mm mm.
ไปไหนเดี๋ยวหล่น
Ma, he's gonna step on the soup.
Put it down on the floor lah.
No, later go under the sofa.
Go under the sofa, then cash him out lah.
Oh yo yo oh yo.
นี่
How? He sleep inside eh?
<laughs> ก็บอกว่า
Then you take the vacuum lah.
No.
This is my one.
ลูกสาวบอกว่า เต่าเขากลิ่นเหมือนใบเตย
What that? What biter?
บันดันลิฟไงหอมก็อยู่ได้ทั้งวันทั้ง คืน
Why the chili so spicy?
Into the big drop.
It burned my ear.
Got a lot of rice fell, mom. It's not me, I swear to God.
โอเคนะมาให้เก็บ
Milo like get the hell out of here.
See, evident.
What?
Evident. Say not you.
It's not me, it's Milo. He climbed on my bed plate. That time he pooped on me. Oh yeah, I remember he pooped. Uh, he,
Did, did Milo, Mister tell you next Tuesday no school?
Tuesday, yeah.
Mm. Huh?
Yeah.
Tuesday no school also ah?
Why? You have to find me, I find you first.
So scary, man.
Also Monday don't have.
I hit the camera, I'm so sorry.
Can you help me take cold water, please?
No.
พักมาลูกในแก้วแก้วแก้วน้องในตู้เย็น
Please.
So good ah?
Why?
Off so many days ah?
ลูกสาวคนโตกินไปเสร็จแล้ว ไม่กินข้าว
Cause she on the diet.
ทำไมเรามองฉัน
Milo scared. Of bar. Duh.
Class starting soon.
เพื่อนๆได้กับข้าวอะไรเนาะวันนี้
Noodle.
เด้อ
I cannot. To computer lab and then we can play game.
Computer lab.
Computer lab so lame.
Oh my god.
I every day inside computer lab.
คอมพิวเตอร์แลบอ๋อแต่เกมในคอมพิวเตอร์ school อ่ะ
Huh?
school one อ่ะ
Yeah, every day inside computer lab. Damn sian eh, walao.
Oh my god, got aircon and stuff eh.
I I T student, eh, all the class all have
วาง ทำทำจานเบาๆลูก
aircon. Okay?
เบาๆเสียงดัง
Okay. Yeah lah, not like bar. Tung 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 tung.
Ew, that shirt so smelly.
Daddy want to clean the plate, clean also tung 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 tung.
อืม
Oh shit, I on music. Later mommy kena copyright.
นิดนึงก็ไม่ได้นะโดนลิขสิทธิ์
What's the licorice?
Then every time every time you, you put
อันนั้นเป็น
you cut you cutting video then put the music can ah?
อันนั้นเป็น music ของเขาไง
Can.
ของ YouTube เขาได้
But you know right, tortoise?
You know tortoise?
Don't know.
My friend said she got turtle also.
No.
It's, it's like it's like durian
This is
and mangosteen.
this is tortoise.
No, this is turtle.
No.
Turtle.
No.
Turtle. Milo is red eared slided turtle.
นี่เต่า นี่เต่าน้ำจืด อันนี้ตักว้าลูกสาวเบิ้ลสอง เมื่อกี้ป๊าป๊าตักชามใหญ่มากเลยนะ
Into the bite.
This rice is nice ah. This rice.
Cause it's white rice.
What you talking?
Cause it's white rice. Last time mom get the purple rice, I don't like the purple rice.
ใช่หรอ มันกินกับต้มยำแซ่บไงมันเปรี้ยวๆมันก็กินได้เยอะเออเราจะไปกินแต่
Into the bite.
พวกทอดๆมัน ก็
Da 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 da.
เนี่ยไก่อะไรเขาก็ไม่กินนะคะเขาก็กินแต่น้ำซุปน้ำเนี่ย น้ำซอสเนี่ย
Yeah, yeah, into the bite.
ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเหนืออะไรแบบนี้เหมือนกัน ก็จะเอาแต่ซุปกับเส้นอืม
You cannot finish ah.
แกน
How you know, Mom? Can you teleport to the future? Or can you see the future?
You think I can finish?
Hmm?
You think I can finish?
No.
กินไก่ด้วยสิลูกกินไก่
Sorry, I cannot finish.
No, you never finish.
Got new teacher.
Why still bone? There's hair.
Got new teacher. Some Malay teacher.
Wow.
Eat chicken. Nah.
I didn't know.
Drumstick.
No, I only like fried chicken. I don't like sauce chicken.
What's wrong?
So lame.
What's wrong with you?
อร่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า
What's wrong with you? Always eat everything.
หมดเลยเกลี้ยงเลย
See Milo.
What's wrong with you?
Milo say what's wrong with
So
I what's wrong with you?
you?
choosy. Ah.
You always eat everything, sia.
So choosy. Ah. This cannot, that one cannot.
Even rock ah. Keep quiet lah.
The vegetable one cannot. Spicy cannot.
We got different taste buds, what?
Uh, paper got purple rice cannot. Hmm.
The hair.
Everybody got different taste what?
She keep the rice. Be you saving the rice ah?
เก็บไว้
Where?
เก็บไว้กินทุนไนท์อ่ะลูก
Where?
<laughs> เก็บข้าวไว้กินตอนคืนนะคะ
So choosy.
You quiet lah, you pa. You want me help you eat or not?
แล้ววันหลังแม่ต้ม ไม่เหนียวเนาะแบบนี้เนาะเหนียวไหมไก่
No. Soft.
Milo tired already. Milo. It will smell like fish. Oh yeah, because of the vegetable.
ไก่บ้านอร่อย มันไม่มีน้ำมันเยอะ
Teacher looks so awkward. Her first time teaching.
Who?
This teacher.
Name?
มาใหม่เหรอ
City.
Bruh.
City ah.
Miss Miss Guitar. Where? You know who's Miss Guitar? You know who's Miss Guitar?
You know who's Miss Piano?
โอเคเนาะ
Who's that?
ลูกสาว
Go away, pa.
Yes.
Go away.
Later she scared lah, pa.
Why?
ทะเลาะ
Later she scared. That time she saw you eh. Then she all end the FaceTime eh.
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเรา Mommy May Yummy นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์
กดแชร์
Subscribe.
เพื่อเป็นกำลังใจให้ Mommy May Yummy ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ See thank you บ๊ายบาย
Bye bye. Okay.